ทดสอบ Reddot ติดบีบีกันปืนสั้นอัดแก๊ส RWA Nighthawk Custom BDS9 Dot Model SRO งานจาก Sotac หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับ ตามที่บอกไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบไอ้ reddot ตัวนี้ที่ติด บีบีกันตัวนี้นะครับ ดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตั้งไปแล้วแหละครับ ตั้งเบื้องต้นไปแล้วเนาะก็ปวดตาเลย มันไม่เหมือนในอาวุธปืนนะครับ การตั้ง reddot ในบีบีกัน เราต้องตั้งให้ hop มันตามตำแหน่งที่เราต้องการก่อนนะ ยังไงก็ให้แนวตรงที่สุดนะครับ แล้วค่อยตั้ง reddot นะ ไปตามจุดมันนะครับ ลงจุดไหนก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาตามจุดมันนะครับ เรามาคำนวณเป็นค่าเมตริกแบบเป็นค่าแบบ dot นะมันไม่ได้ครับ แบบนั้นนะครับ นี่ก็พุนเลย <laughs> ก็นี่พอได้ละนะอ่ะลองดูกันนะครับว่าจะพอยิงโดนไหมนะครับ ผมตั้ง reddot แล้วก็เซตไว้กับยิงเป้าเพจเนาะมาลองกันว่าเป็นไงระยะประมาณเนี้ยไม่เกิน 10 เมตรนะครับ 9 เมตรมั้งแล้วก็ 5 เมตรก็ได้อยู่นะครับ มาลองกันเลยนะครับ จุลูกจุดแก๊สเรียบร้อยนะครับ มาลองเลย <laughs> พอได้นะครับ ใช้ได้อยู่เนาะ ยิงเพจนะครับ ผมชอบยิงเพจเนี่ยแต่ยิงเป้ากระดาษ ไม่ค่อยเกาะกลุ่มนะกลุ่มไม่แน่นนั่นเองแต่ยิงเพจสนุกได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ การ ใช้ reddot กับบีบีกันปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ แล้วก็ยิงเป้าเพจเนาะ ก็ผมว่า ตัวนี้มันก็พอได้อยู่จะต้องแต่งเพิ่มเล็กน้อยนะเพื่อจะได้ประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ เดิมๆมาเลยยังบกพร่องอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่งานสวยใช้ได้ แล้วก็ได้โลหะมาได้ชุดยิงเหล็กมาก็ถือว่าโอเคละ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยเล่าสู่กันฟัง เผื่อจะเป็นแรงใจเพื่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังจะหยดเพื่อนบ้างผิดพลาดในนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ